สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด แอฟอยากจะกรี๊ด ลองดูอายุขนาดนี้ให้ทำอะไรก็ทำ ในยุคทีวีดิจิตอลที่มีหลากหลายช่องทางให้แฟนๆหน้าจอได้ติดตามชมแบบนี้ เราก็เลยได้มีโอกาสเห็นดารานักแสดงหลายคน ผันตัวไปเป็นนักแสดงอิสระกันมากขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือคุณแม่สุดสตรองแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่หมดสัญญากับวิกพระรามสี่มาได้หลายปีแล้ว และตอนนี้ก็มีเนื้อหอมฟุ้ง หลายๆช่องสนใจคว้าตัวไปร่วมงานด้วย ซึ่งแม่แอฟก็บอกว่ามีดูความเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน ซึ่งก็คิดว่าเร็วๆนี้น่าจะกลับมารับเล่นละครแล้ว แฟนๆก็มี feedback อยากเห็นแอฟในมุมที่เปลี่ยนไป อย่างเช่นหันไปเล่นร้ายบ้างจะได้มีโอกาสไหม ซึ่งคุณแม่น้องปีใหม่บอกว่าก็อยากเล่นเหมือนกัน แต่กระแสแฟนๆก็มีหลากหลายค่ะ บางก็บอกว่าอยากให้เราเล่นร้ายๆฉีกภาพเดิมๆไปเลย ซึ่งบางคนก็คิดถึงบทบาทเดิมๆที่เราเคยเล่น เมื่อถูกถามว่าแล้วคนอย่างแอฟจะกรี๊ดเป็นไหม แอฟก็บอกว่าอันที่จริงก็เคยแอบๆลองดูเหมือนกันนะคะ ตอนนี้อายุขนาดนี้แก่แล้ว ให้ทำอะไรก็ต้องทำละค่ะ พร้อมกับหัวเราะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ